สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยือนสถานที่ของวัดนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้ามาอยู่ที่บริเวณวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่อาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่วิหารแก้ว100 เมตรนะครับ แล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่อื่นๆเรื่อยๆไปนะครับ ติดตามชมกันให้จบคลิปเลยครับสำหรับคลิปนี้สาระดีๆมีประโยชน์ ติดตามชมแล้วได้บุญนะครับ กับสถานที่ของวัดท่าซุงอุทัยธานีนะครับ
ค่ะ
บริเวณของวัดนี้กว้างมากเลยนะครับ เดินกันไม่ไหวนะครับ ถ้าจะเดินเที่ยวจริง ๆ ต้องใช้เวลากันเยอะนะครับ เอาละเดี๋ยวช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาช่วยติดตามกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจนะครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ไป
ช่วงนี้เราจะเข้าไปที่วิหาร100 เมตรกันนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็เข้ามาอยู่ที่วิหารแก้ว100 เมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ติดตามชมกันให้จบคลิปนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชม มาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณวิหารแก้ว100 เมตรนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันอย่างไม่ขาดสาย ช่วงเช้าก็เป็นเวลา 9 โมงเช้าถึง 11 โมงครึ่งนะครับ และช่วงบ่ายก็ เป็นเวลาประมาณบ่าย 2 โมงนะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีกันสักครั้งนะครับ มากราบนมัสการขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หรือว่าจะไปเยี่ยมชมสถานที่บริเวณปราสาททองคำก็ได้นะครับ แต่สำหรับวันนี้ เราจะอยู่กันที่ตรงนี้นะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆและผู้ชมนะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาทำบุญไหว้พระที่วัดท่าซุงกันสักครั้งนะครับ บริเวณวิหารแก้วแห่งนี้ก็มีรายการบุญนะครับ เยอะมากเลยนะครับ แล้วแต่ที่เราจะเลือกทำนะครับ ถวายค่าน้ำค่าไฟทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์หรือเป็นรายการบุญต่างๆนะครับ แล้วก็จะมาทำบุญถวายสังฆทานก็ดี เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมานะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็ มีโอกาสเดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเราก็มากราบนมัสการขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำและก็หลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ที่ บริเวณวิหารแก้วแห่งนี้นะครับ สถานที่แห่งนี้แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาไม่ขาดสายนะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัท ก็พาเพื่อนๆและพาผู้ชมกันมานะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่สถานที่วิหารแก้ว100 เมตรตระการตามากเลยนะครับก็งดงามอย่างมากๆสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ถ้ามีโอกาสนะครับก็เดินทางมาที่ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ เราก็ มานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่นะครับวัดและช่วยพระศาสนาของเรานี้ให้ยืนยาวและสืบต่อไป สำหรับช่วงนี้ติดตามชมกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้พี่น้องประชาชนก็กำลังเดินทางทยอยเข้ามาที่วิหารแก้ว100 เมตรนี้อย่างไม่ขาดสายแล้วนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันมากมาทำบุญไหว้พระทำบุญถวายสังฆทานนะครับหรือว่า มาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะครับที่ได้มาทำบุญกันในวันนี้นะครับ จะทำบุญอะไรต่างๆก็มากมายเลยนะครับที่วิหารแก้ว100 เมตรแห่งนี้นะครับจะทำบุญชำระหนี้สงฆ์ก็ดีหรือว่าทำบุญ เกี่ยวกับวิหารทานก็ดีนะครับหรือว่ารายการบุญถวายค่าน้ำค่าไฟอะไรต่างๆก็ดีหรือว่าเป็นรายการบุญถวายสังฆทานนะครับเป็นบุญทั้งนั้นเลยนะครับที่มากันในวันนี้นะครับ สำหรับวัดท่าซุงอุทัยธานีนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีพี่น้องสาธุชนรู้จักกันอย่างมากมายจะเรียกว่าทั่วโลกก็ว่าได้เลยนะครับเพราะว่า ชื่อเสียงของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำนี้ ก็โด่งดังไปทั่วนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพและศรัทธาอย่างมากมายสำหรับวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางมาที่นี่ครับก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพร สำหรับช่วงนี้ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมาหลั่งไหลกันมาอย่างไม่ขาดสายแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เราหวังว่า ผู้ชมนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ เรามาชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับก็เป็นวันหยุดก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมบุญกันอย่างมากมายนะครับจากเท่าที่เราได้เห็นแล้วก็คือมาทำบุญถวายสังฆทานเป็นรายการบุญต่างๆนะครับทำบุญเกี่ยวกับวิหารทานทำบุญใช้หนี้สงฆ์ทำบุญค่าน้ำค่าไฟหรือว่าอะไรต่างๆทั้งหมดหรือว่าทำบุญเรียกว่าทำบุญชำระหนี้สงฆ์กันแล้วกันนะครับก็เรียกกันหลายอย่างนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่นี่นะครับเราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ พี่น้องสาธุชนที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสอย่าลืมนะครับมาจังหวัดอุทัยธานีเมืองคนดีนะครับ เพราะว่าทำไมถึงเรียกเมืองคนดีครับ จากที่เราได้ไปพูดไปคุยก็พี่น้องชาวจังหวัดอุทัยธานีมีน้ำใจดีจริงๆเลยนะครับต้อนรับขับสู้ยินดีนะครับต้อนรับพวกเราเราจะไปถามตรงไหนเราจะไปคุยตรงไหนก็มีแต่คนยินดีกับพวกเราก็ถือว่า เมืองอุทัยธานีเมืองคนดีนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะมากันหลายต่อหลายที่นะครับจากเท่าที่เราดูจากป้ายทะเบียนรถที่จอดอยู่ข้างนอกแล้วก็มาจากต่างจังหวัดก็เยอะกรุงเทพมหานครก็เยอะหรือว่าเป็นรายการท่องเที่ยวมาก็มากันเยอะเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสาย แล้วก็สำหรับช่วงนี้ก็พี่น้องประชาชนก็กำลังแห่แหนกันเข้ามานะครับล้วนแต่ที่จะต้องการเข้ามากราบขอพรกับหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับแล้วก็ไปขอพรกับหลวงพ่อฤๅษีลิงดำนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องเดินทางมากันอย่างมากมายนะครับก็เท่าที่เรามองดูแล้วก็หลายพันคนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผู้ชมที่ กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับก็ติดตามพวกเรามาที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาทำบุญไหว้พระเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดเพราะว่าเนื้อที่ของวัดนี้กว้างขวางอย่างมากมายเลยนะครับเดินกันไม่ไหวนะครับแค่มาวิหารแก้ว100 เมตรนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้วนะครับ วิจิตรการตาที่สุดนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณรอบๆนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะอย่างมากมายแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้าตรงนี้ก็เป็นชุดถวายสังฆทานนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็จะพาเยี่ยมชมไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
สมหวังทุกอย่างนะโยมนะ
สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทำบุญถวายสังฆทานกันอย่างไม่ขาดสายนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ หลวงพ่อฤๅษีลิงดำอยู่ที่บริเวณตรงนี้ ก็มีพี่น้องประชาชนมาน้อมสักการะบูชาขอพรกันเยอะเลยนะครับ
สาธุ ขอทุกคนสมหวังทุกอย่างนะโยมนะ
สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนหลั่งไหลกันเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนทยอยหลั่งไหลกันมาอย่างมากมายนะครับ ก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ ก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกันสำหรับวันนี้ อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็มีโอกาสเดินทางพาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวิหารแก้วร้อยเมตรวิจิตรการตาแห่งนี้นะครับ บริเวณสถานที่ตรงนี้วิจิตรการตาจริงๆนะครับ สวยงามมากเหมือนดังดุจดังอยู่ใน ชั้นพระนิพพานเลยนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆที่ ชอบท่องเที่ยวตามวัดทำบุญตามวัดมีโอกาสเดินทางมาตามวัดก็ขอเชิญนะครับ มาที่จังหวัดอุทัยธานี วัดท่าซุงนะครับ มาทำบุญกันสักครั้ง และจะบอกว่าดีมากๆนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อฤๅษีลิงดำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมมา เยี่ยมชมเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้ ก็สามารถที่จะขอพรผ่านในคลิปนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันอย่างไม่ขาดสายนะครับ ตอนนี้ก็มากันเยอะนะครับ วันนี้รู้สึกว่าจะหลายพันคนเลยในวิหารแก้วนี้นะครับ เพราะว่าสถานที่วิหารแก้วร้อยเมตรแห่งนี้กว้างมากเลยนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันไม่ขาดสายนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่ติดตามชมอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีเมืองคนดีสักครั้งนะครับ มากราบนมัสการขอพรกับหลวงพ่อฤๅษีลิงดำนะครับ แล้วก็ไปเยี่ยมชมบริเวณสถานที่รอบๆวัดก็มีมากมายเลยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้วันนี้ พวกเราก็อยู่ที่บริเวณวิหารแก้วร้อยเมตรที่เดียวนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีโอกาสเดินทางมาก็อย่าลืมนะครับ ไปชมที่ปราสาททองคำนะครับ ก็ไปกราบขอพรกับองค์ปฐมที่โน่นนะครับ เราก็อยากจะขอเชิญชวนสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ ก็ติดตามพวกเรามาเรานำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยวัดช่วยพระศาสนาของเรานี้ ให้ยืนยาวและสืบเนื่องต่อไปนะครับ เวลาที่ยังมีเหลืออยู่สร้างบุญทำกุศลกันให้มากๆนะครับ เพราะว่าคนเราไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอน เราก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้นะครับ เวลาที่ยังมีเวลาสร้างบุญสร้างกุศลกันเยอะๆนะครับ เพราะว่าคนเราไม่มีอะไรเป็นที่แน่นอนของชีวิตนะครับ วันนี้เราอาจจะเจอกันวันพรุ่งนี้เราอาจจะจากกันมิฉะนั้นวันนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อฤๅษีลิงดำแล้วนะครับ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอพรกันนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เราจะอยู่กันที่วิหารแก้วร้อยเมตร จนกว่าจะครบเวลานะครับ เราจะอยู่กันแค่ประมาณ10 กว่านาทีนะครับ แล้วก็จะหมดเวลาลงสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆและผู้ชมที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้เราก็ขออวยพรให้กับท่านนะครับ ประสบแต่ความสุขและความเจริญร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับ ขอพรอันประเสริฐของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำนี้ จงแผ่ผลไพศาลให้กับเพื่อนๆและผู้ชม มีแต่ความสุขกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนก็มาขอพรกันเยอะนะครับก็เดินทางมากันทั่วสารทิศ ก็มากันหลากหลายนะครับ วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนี้ก็เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ มีพี่น้องสาธุชนเดินทางมาเคารพกราบไหว้กันอย่างไม่ขาดสายแต่ละวันนะครับถ้ายิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะมีกันมาอย่างมากมายแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็
ญาติโยมท่านใดจะถวายสังฆทานมาเลยนะโยมนะ
พอสมควรเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้มาถึงช่วงสุดท้ายรายการแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทก็ต้องขออำลาพาจากไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะย้อนรอยถอยหลังกลับมาพบกันอีก
ญาติโยมท่านใดจะถวายสังฆทานมาเลยนะโยมนะ
ก่อนจะอำลาพาจากกันไปก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆนะครับ
ญาติโยมที่จะไปสังฆทานมานะ
จงมีความสุขร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จน ถูกใจแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์หญิงผมอาจารย์นัทต้องขอลาไปก่อนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ